สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 476 นะครับ มีพระสวยๆ23 รายการนะครับ วันนี้มานำเสนอนะครับ 20 รายการแรกก็องค์ละ 200 บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษ 3 รายการนะครับ วันนี้ รายการละ 300 บาทเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ ก่อนรับชมคลิปก็นี่เลยนะครับ แอดไลน์เบอร์โทรปึ้งเข้าไปนะครับ รายชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับ พี่กิติศักดิ์ชื่นชมนะครับ ก็ยังตามหาอยู่นะครับ 2 เดือนกว่าแล้วนะครับ อยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ ถ้าดูไลฟ์ติดต่อกลับผมด้วยนะครับ เริ่มในการที่ 1 ของ EP ที่ 476 เลยนะครับ ต่อจากนี้ไปผมจะลงคลิปช่วงสงกรานต์นี้คลิปเช้าคลิปเดียวก่อนนะครับ คลิปตอนบ่ายเดี๋ยวเรามาว่ากันหลังสงกรานต์อีกทีหนึ่งเดี๋ยวว่ายังไงนะครับจะแจ้งอีกทีนะครับ เริ่มรายการที่ 1 นะครับของ EP ที่ 476 นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับรายการที่ 1 นะครับนี่ รายการที่ 2 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ มีครุฑอยู่ด้านล่างนะครับนี่ เคยได้มาองค์แล้วปิดไปผมเรียกไม่ถูกว่าเป็นพระที่ไหนนะครับ แต่รู้ว่าเป็นพระในกรุงเทพนะครับ สภาพพอสวยนะครับ รายการที่ 3 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ มีทองแปะอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็มีแปะเต็มเลยนะครับ มียันตรงกลางนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ เป็นรายการที่ 3 นะครับ เนื้อหาเก่าดีนะครับ ขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง นะครับ รายการที่ 4 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหามวลสารเก่าๆเลยนะครับนี่ รายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 5 ผมดูว่าเป็นพระเนื้อจัดดีนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าออกที่ไหนอะไรยังไงนะครับ นี่นะครับด้านหน้าเขียนว่าสมเด็จโตนะครับ เป็นรูป องค์พระนั่งนะครับ แต่เนื้อเก่ามากเลยนะครับ ไม่รู้อาจารย์เกจิท่านใดสร้างนะครับนี่ แต่ผมว่าพิมพ์เขาแปลกดีนะ เนื้อเก่านะครับ เนื้อค่อนข้างเก่า รายการที่ 6 เป็นพระปกโพนะครับ ปกโพเนื้อผงนะครับ หลวงปู่โตนะครับ วัดประดู่ชิมพีนะครับนี่ มีตะกรุดฝังที่ก้นนะครับนี่ ใต้ฐานนะครับ รายการที่ 6 นะครับ รายการที่7เป็นสมเด็จหล่อทองเหลืองนะครับ เนื้อโลหะทองเหลืองฝาบาทนะครับเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับ วัดช่องแคนะครับ นี่นะครับ พระสมเด็จเนื้อทองเหลืองนะครับ รายการที่8เป็นพระปกนะครับเป็นเหรียญปกนะครับ ปก8รอบหลวงปู่ทิมนะครับต่อโค้ด2ฝั่งนะครับนี่ ระยองนะครับ รายการที่8นะครับ รายการที่9เป็นพระชินราชแต่ไม่เก่านะครับแต่ผมเห็นว่าพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ แต่ส่วนตัวผมดูเป็นกระไหลเงินนะครับไม่ใช่เนื้อเงินนะครับ แต่พิมพ์ทรงสวยงามดีนะครับ ฉลุนะครับฉลุ รายการที่9รายการที่10เป็นเหรียญนะครับเลี่ยมพลาสติกมานะครับเป็นเหรียญสมเด็จโตนะครับ B17 นะครับ เหลี่ยมพลาสติกเก่าโบราณมาเลยนะครับนี่ เป็นรายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อผงนะครับ อยู่ในกรอบสเตนเลสนะครับเป็นพระสี่เหลี่ยมนะครับ ด้านหลังเป็นนางกวักนะครับ ไม่ทราบว่าออกอะไรยังไงที่ไหนนะครับเนี่ย พิมพ์ทรงแปลกดีนะครับนี่เป็นรายการที่11นะครับ รายการที่12ก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเตารีดหลวงพ่อละออนะครับ เลี่ยมพลาสติกนะครับ หลังจานนะครับเป็นเหรียญกระไหลนะครับ หลวงพ่อละออนะครับ รายการที่13ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นพระพรหมนะครับมีตะกรุดฝังด้านล่างเป็นเนื้อผงนะครับมีตะกรุดนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้เป็นยันหมดนะครับ ก็จะมีรอยกระเทาะกระเทาะหน่อยนะครับนี่ รายการที่13นะครับเผื่อท่านใดรู้จักนะครับนี่ ผมดูว่าเนื้อหาเขาดีนะไม่รู้ที่นะครับ รายการที่4รายการที่14นะครับ จะเป็นรูป เหมือนหลวงปู่ทวดนะครับเป็นพิมพ์เตารีดนะครับเลี่ยมพลาสติกโบราณนะครับเป็นเนื้อ ใบลานนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ นี่นะครับ รายการที่14นะครับ รายการที่15เป็นเสือนะครับตัวเล็กนะครับแกะนะครับ แกะจากเขี้ยว อะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับมีจานนะครับ ตัวเล็กนะครับนี่ ไม่ค่อยโตนะครับรายการที่15รายการที่16เป็นเตารีดนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับรายการที่16นะครับ รายการที่17เป็นรูปหล่อนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะครับเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ อุดกิ่งตัวนะนะครับเขย่ามีกิ่งนะครับเขย่ากิ่งดังนะครับนี่ ลำปางนะครับเขียนไว้อย่างนั้นนะครับรายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นพระศิวลีนะครับ เนื้อดินเผานะครับพิมพ์ทรงแปลกตาดีนะครับ ถ้าให้ตีก็ต้องตีเป็นหลวงพ่อกวยนะครับเป็นรายการที่18แต่ เอาว่าไม่รู้จริงนะครับบอกเป็นไกด์ไลน์เฉยๆนะครับรายการที่18รายการที่19เป็นพระพุทธยืนนะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ไม่ทราบที่นะครับส่วนสูงนี่ค่อนข้างจะโตนิดนึงไม่โตมากนะครับอยู่ที่ประมาณ2นิ้วนะครับ นี่นะครับรายการที่19นะครับ เป็นทองเหลืองนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับรายการที่19รายการที่20เป็นพระสังฆจายนะครับ เนื้อหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ตะไบก้นนะครับ ตัวดอกทั้งองค์เลยนะครับมีดอกนะครับเนี่ย หน้าตักอยู่ที่1นิ้วนะครับ1นิ้ว รายการที่20นะครับครบ20รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการที่21นะครับ เลี่ยมกรอบลงยานะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ กรอบไม่ใช่เงินนะผมดูว่าไม่ใช่เงินนะครับแต่เป็นเหรียญสวยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับอันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับพร้อมกรอบมาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่21นะครับรายการ22ก็เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับเป็นพระแผงนะ เลี่ยมพลาสติกนะครับ นี่นะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณเกือบ2นิ้วครึ่งนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ2นิ้วครึ่งเหมือนกันนะครับเป็นพระพิมพ์หน้าจั่วเป็นพระแผงนะครับเนื้อชินนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับพลาสติกจะคอนๆนิดนึงนะครับเป็นรายการที่22นะครับ นี่ก็เอา300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ แล้วก็รายการพิเศษอีกหนึ่งรายการที่เพิ่มมานะครับเป็นรายการที่23นะครับเป็นงั่งนะครับ เป็นงั่งตาแดงเกศคดนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ค่อนข้างเก่านะครับ อุดกิ่งนะครับมีอุดกิ่งนะครับนี่ ตะไบก้นนะครับส่วนสูงของงั่งนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ2นิ้วเศษๆนะครับนี่ เกือบ2 นิ้วครึ่งนะครับขาดนิดหน่อยนะครับหรือจะประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับหน้าตักอยู่ที่ประมาณ2 เซนกว่าๆนะครับ ไม่ถึงนิ้วนะครับ2 เซนประมาณ2 เซนครึ่งนะครับ นี่นะครับนี่ก็เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับง่างตาแดงนะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับครบ23รายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบพระคุณครับ